ทะลุมิติมาเป็นตัวประกอบในนิยายตอนที่สามสิบเก้า ปาลินเซลพิลลีเรื่องที่เมื่อคืนนี้วาโยอยู่คุยกับพิลลี แซวจนเพื่อนหน้าแดง แกจะแซวอะไรนักหนาเนี่ย อายใช่ไหมหน้าแดงเชียวฉันเปล่าซะหน่อยปาลินนายนี่ก็เลิกรอได้แล้ว อุ๊ พูดถึงก็มาพอดีเลย พิลลีหันมองตามเสียงเพื่อนก็เห็นว่าวาโยมาจริงๆแต่ไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับลูกน้องอีกสองคน พร้อมกับล็อกตัวของเขาทำให้พิลลีเนี่ย ถึงกับตกใจมากปาลินก็เหมือนกัน นี่มันอะไรกันคุณวาโย จะพาพิลลีไปไหน มีเรื่องนิดหน่อยต้องเคลียร์กันให้รู้เรื่อง พิลลีไปด้วยกัน ไม่ต้องจับฉันก็ได้ ฉันเดินไปเอง ผมไปด้วย ปาลินเดินตามพิลลีไป พิลลี รู้ว่าหมอนี่ผีเข้าผีออกเมื่อวานนี้ก็คุยกันเล่ากับคู่รักที่รักกันมาก แต่มาวันนี้ก็พาคนมาจับเขา ดูสิหมอนี่จะพาไปไหน รถของวาโยที่พาพิลลีและปาลินมาถึงที่โรงพยาบาล พอเข้ามาในห้องพิเศษก็เจอร่างของปอแก้ว บาดเจ็บสาหัส มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ซึ่งปาลินก็ไม่รู้เรื่องเลย เป็นฝีมือเราใช่ไหม ปาลินหันไปมองหน้าพิลลี หลังจากที่วาโยถามนี่เพื่อนของเขารู้เห็นเรื่องนี้เหรอ แต่ดูพิลลีไม่ปฏิเสธ ถ้าไม่ทำจริงคงปฏิเสธไปแล้ว เฮ้อ ก็ยังไม่ตายนี่ พิลลีทำไมถึงทำอย่างนี้ ถามฉันเหรอ ถามฉันแล้วมันจะได้อะไรล่ะ ฉันไม่มีอะไรจะบอกนะ ถามปอแก้วแล้วกัน พิลลี แล้วไงนายจะเอาผิดฉันเหรอ ถ้ามีหลักฐานก็เอาเลยแต่ความจริงจากฉันนะนายคงไม่อยากเชื่อ นี่มันเรื่องอะไรกันพิลลี เดี๋ยวฉันจะเล่าให้แกฟังได้ เราถามปอแก้วแน่ถ้าปอแก้วรู้สึกตัวขึ้นมาทีนี้ ฉันต้องคุมตัวพิลลีไว้ก่อน ไม่ได้นะคุณวาโยมันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆ พิลลีไม่ได้ทำอะไรปอแก้ว เพราะพิลลีอยู่ที่บ้านกับท่านผู้นำชนะ ท่านผู้นำก็เป็นพยานได้ พิลลีไม่ได้ทำแต่คนของพิลลีอาจจะทำก็ได้จริงไหม ก็แล้วแต่สิ เพราะฉันเองก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วว่าคนของฉันทำร้ายปอแก้วจริงๆ พิลลีนี่แกพูดบ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเล่าให้แกฟัง ดี ถ้าอย่างนั้นก็ต้องถูกคุมตัวอยู่ที่นี่ก่อน ได้สิไม่มีปัญหาอยู่แล้ว วาโยสั่งให้ลูกน้องคุมตัวของพิลลีไว้ที่โรงพยาบาลนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นพิลลี ปาลิน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ คุณเตือนใจรู้ว่าฉันน่ะมีปัญหากับปอแก้วไม่ถูกกัน คิดว่าเสื้อผ้าที่ตัดใหม่ให้ฉันเนี่ย ฉันคงไม่รับไว้แน่ๆ เพราะเป็นแบบร่างที่ปอแก้วทำไว้ เธอก็เลย อยากจะให้ชุดกับฉันอยู่ดี ฉันก็เลยต้องส่งคนไปเอา เพราะเธออยากให้ฉันใส่ชุดของเธอจริงๆ แล้วคนของฉันก็บอกว่าเจอกับปอแก้วที่นั่น ฉันว่าอยู่แล้วก็ดีแล้วที่ไม่ได้ไปเอง แล้วยังไงต่อพิลลี แล้วมันเกิดเรื่องนี้ได้ยังไง ก็ปอแก้วมาแย่งชุดที่คุณเตือนใจให้กับฉัน กับคนที่ฉันส่งไป มันก็เลยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไง แต่ว่าก็ไม่น่าจะเจ็บหนักขนาดนี้ ฉันก็ว่าแล้วเชียว ลูกน้องของฉันคงไม่มีฝีมือร้ายกาจทำร้ายปอแก้วได้ขนาดนั้น ฉันก็ไม่รู้ แต่จะให้ฉันปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันก็คงไม่ได้ เพราะลูกน้องฉันทำไปจริงๆ แต่ใครจะเชื่อล่ะ ก็คงไม่มีใครเชื่อฉันอยู่ดีแหละ นอกจากนายแล้วก็พ่อของฉัน พิลลี ฉันเชื่อนายนะ แล้วนายจะเอาไงต่อ ฉันก็ยังไม่รู้เลย บางทีฉันอาจจะหลบไปอยู่ที่อื่นสักพักหนึ่ง เบื่อเรื่องยุ่งๆ กับนายปอแก้วแล้วอะ ถึงแม้ว่าฉันจะแอบสะใจที่เห็นว่านอนเจ็บอยู่แบบนั้น พิลลี แกยังมีฉันนะ นั่นสิ ปอแก้วรู้สึกตัวขึ้นมา ร่างกายขยับไม่ได้ ขาหัก ศีรษะแตก มันปวดร้าวระบมไปทั้งร่างกาย ก่อนหน้านี้ที่เขาจะเจ็บตัว เขาไปหาลายา และก็พาไปหาเตือนใจ หวังว่าจะตีสนิทกับเตือนใจ แต่ก็เห็นว่า เตือนใจกลับมอบชุดที่เขาเคยเล็งไว้ ตอนที่ไปวัดตัว เมื่อวานตอนเย็น แต่เห็นว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นของพิลลี และเขาก็ทนไม่ได้ที่ชุดนี้จะตกเป็นของพิลลี รู้ว่าพิลลีไม่ยอมใส่ชุดที่เขาออกแบบให้อย่างแน่นอน แต่ไม่คิดเลยว่าเตือนใจจะทำแบบนี้ ปอแก้วเลยตามลูกน้องของพิลลีไป และแย่งชุดนั้นมาปะทะกันเล็กน้อยหวังจะทำลายชุดนั้น เขาได้รับบาดเจ็บแต่ก็ไม่มาก และที่แค้นสุดๆก็คือ ไอ้โจ้มันยังไม่ตาย มันมาพร้อมกับลูกน้องนับสิบมารุมทำร้ายเขา ตอนนั้นเขาเองไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ทั้งก่อนหน้านี้ก็ปะทะกับลูกน้องของพิลลี เจ็บหนักจนคิดว่าตายไปแล้ว คำพูดเดียวของโจ้ที่เขายังได้ยินและจดจำไม่เคยลืม คือมันจงใจให้เขาตายอย่างทรมาน และไม่คิดที่จะฆ่า ปอแก้วเองก็ยังไม่อยากตาย แต่ตอนนั้นน่ะคิดว่าตัวเองคงไม่รอด แต่มาถึงตอนนี้ ร่างกายของเขาก็ยับเยิน นี่เขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนี้ไปอีกเมื่อไหร่ ทำไมไอ้โจ้มันถึงไม่ตายไปสักทีนะ ตอนนั้นทำไมมันถึงยังไม่ตาย ดวงมันแข็งมาก แล้วมันก็หอบสังขารที่ยังไม่หายดีของมัน นั่งอยู่บนรถ มองเขาถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม ยอมรับว่ามันกับเขาเนี่ย คงต้องตายกันไปข้างใดข้างหนึ่ง แต่มันเลือกที่จะไม่ฆ่า ทอยังมาหนังนั้นเหรอ ดี เขามีชีวิตอยู่ แต่มันก็พลาดแล้ว เพราะมันจะต้องตายด้วยฝีมือของเขา นายลองเล่ามาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปอแก้ว พอจะไหวไหม โคตินอยู่พร้อมกับวายโย รู้ว่าเขาถูกทำร้าย คือผมพูดได้เหรอครับ ถ้าพูดแล้วอาจจะมีคนหาว่าผมใส่ร้ายก็ได้ พูดตามความจริง มันเกิดอะไรขึ้น โคติน คือฉันมีเรื่องกับคนของพิลลี เรื่อง เรื่องชุดน่ะ ชุดเหรอ อืม ใช่ มันยังไงกันแน่เนี่ย ฉันสอบสวนมาแล้ว คนของพิลลีบอกว่าปอแก้วพยายามจะแย่งชุดของพิลลีไป เปล่านะ ฉันเปล่า เพียงแต่ฉันขอดูเท่านั้น แต่คนของพิลลีไม่ยอม แล้วก็ทำร้ายฉันก่อน ฉันป้องกันตัว แต่ก็สู้คนของพิลลีไม่ได้ จำได้ว่าถูกตี แล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย จนมารู้ตัวอีกทีก็ตอนนี้แหละครับ เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิ คนกันเองแท้ๆ ทำไมถึงได้รุนแรงขนาดนั้น พิลลีไม่น่าจะอาฆาตปอแก้วขนาดนี้เลยนะ ความจริงผมเองก็ผิด ที่จะไปขอดูชุดของพิลลี ผมก็ไม่ควรยุ่งกับเขาด้วยนะครับ แต่ว่าคนของพิลลีก็ไม่น่าจะรุนแรงกับปอแก้ว ฉันมีหลักฐานใหม่ ซาวินพูดพร้อมกับเดินเข้ามา มันทำให้ปอแก้ว ถึงกับจ้องมองซาวินตาเขม็ง หลักฐานใหม่อะไร วายโยเข้าไปประชิดตัวของซาวิน ก็จากกล้องนี้ไง เห็นมีอีกกลุ่มคนหนึ่งที่มันเข้าไปในมุมอับเหมือนกัน มันน่าแปลกที่มุมนั้นมันเป็นมุมเดียวกับที่ปอแก้วมีเรื่องกับคนของพิลลี แต่ว่าตรงนั้นน่ะกล้องมันจับอะไรไม่ได้เลย ไม่เห็นตอนที่ปอแก้วถูกทำร้ายอ่ะ เอ้ย แสดงว่ามีอีกพวกหนึ่งที่ทำร้ายปอแก้ว ไม่ใช่คนของพิลลีแน่ ฉันก็ว่าอย่างนั้น นี่ปอแก้วจำอะไรไม่ได้จริงๆหรอ ขอโทษนะครับ คุณวายโย คุณซาวิน คือผมจำได้แค่ว่ามีเรื่องกับคนของพิลลีเท่านั้นครับ นอกนั้นผมไม่รู้เลย แต่หลักฐานมันมีได้ชัด ว่ามีคนอื่นทำร้ายปอแก้วเอง อาจจะเป็นพวกกลุ่มโจรที่เคยจับปอแก้วไปแล้ว จริงเหรอครับ จริงสิ ค่อยโล่งใจหน่อย อย่างนี้พิลลีก็ไม่ผิดใช่ไหม พิลลีน่ะไม่ผิดแน่เพราะพิลลี อาจจะไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ แต่คนของพิลลีน่ะผิดเต็มๆเฮ้ยค่อยโล่งใจหน่อย วาโยยิ้มออกมาได้สักที เขาไม่อยากลงโทษพิลลีด้วยตัวของเขาเอง อยากจะปราบพยศแต่มันต้องไม่ใช่วิธีนี้สิ โล่งใจ แล้วเรื่องนี้จะเอายังไงดี ต้องพิสูจน์ให้ได้ซะก่อนว่าพวกนั้นน่ะเป็นกลุ่มโจรของอาร์มจริงไหม นั่นสิ ส่วนทางด้านปอแก้วก็ต้องหาผู้คุ้มกันดีๆ สักหลายๆคน ไม่ต้องหรอก ฉันดูแลปอแก้วได้ อีกไม่นานฉันก็จะมั่นกับปอแก้วแล้ว ใช่สิลืมไปเลยเพื่อน ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ขัดคอแกดีกว่านะ ฉันไปละ วาโยเดินยิ้มออกไปแล้ว สายตาของซาวินที่มองมายังปอแก้วทำให้ปอแก้วรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ช่างเถอะ ใครจะมาจับได้ว่าเรื่องจริงๆมันเป็นยังไง เพราะตรงนั้นมันก็ไม่มีกล้องจับให้เห็น ต่อให้รู้ว่าเป็นพวกโจร ยังไงคนของพิลลีก็มีความผิดอยู่ดี ในสายตาคนอื่นพิลลีก็คือคนไม่ดี และก็จะไม่ดีตลอดไป ท่านผู้นำก็ลำเอียง ลงโทษเหรอ ลงโทษให้การไปอยู่บ้านพักของเขาเนี่ยนะ มันไม่ใช่เลยท่านผู้นำอยากจะทำความรู้จักกับพิลลีและปาลินต่างหาก และตอนเย็นก็ยังไปเดินเล่นด้วยกันอีก เขาก็เห็นกันทั้งค่าย ปอแก้วเองก็มีคนอยู่ที่ค่ายทหารมีเหรอที่จะไม่รู้ และนั่นแหละมันทำให้เขาไม่ชอบใจยิ่งเตือนใจ มอบชุดที่ดีที่สุดในร้านให้กับพิลลีอีก ถึงรู้ว่าพิลลีไม่ยอมมาตัดชุดด้วยตนเองแต่เธอก็ไม่ถือสา แถมยังเอ็นดูไปอีก เฮ้ยเขาก็ไม่เข้าใจคนพวกนี้เหมือนกัน เป็นอะไร ขมวดคิ้วเชียว ไม่เป็นอะไรครับแค่เจ็บแผลนิดหน่อย โคติน ถ้า ถ้าอะไร ถ้าผมเป็นคนไม่ดีล่ะครับ จะไม่ดีได้ยังไง ปอแก้วเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดีซะหน่อยเป็นคนโชคร้ายต่างหากล่ะ เจ็บตัวเพราะพิลลีอีกแล้ว เป็นเพราะฉันแน่ๆเลย พิลลียังคงแค้นฉันอยู่ ที่ฉัน ครับ ผมอยากคุยกับพิลลี พี่โคตินพอจะช่วยได้ไหมครับ ช่วยหน่อยเถอะครับผมอยากปรับความเข้าใจกับพิลลีไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น ไม่ดีหรอครับโคติน มันก็ดี แต่พี่ห่วงนะสิ กลัวว่าพิลลีจะพูดจาทำร้ายปอแก้ว ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมจะอดทนให้มาก ได้ไหมครับ ขอร้องละ ขอให้พิลลีมาพบผมคนเดียวให้ผมได้เคลียร์กัน ตามลำพังได้ไหมครับ ก็ได้ เดี๋ยวจะจัดการให้ ขอบคุณมากครับ ปอแก้วยิ้มใบหน้าซีดเซียวโคตินสงสารแฟนของตัวเองมากๆ แต่ก็อดไม่ได้ต้องทำตามที่แฟนขอร้อง เขามาหาพิลลี แต่ปาลินจับมือของเพื่อนไว้ นี่แกจะไปจริงๆหรอ ก็ไปนะสิ ทำไม ฉันก็อยากคุยกับนายนั่นเหมือนกัน แต่ว่าฉันห่วงแก แกไม่ต้องห่วงหรอก แกรออยู่นี่แหละ ฉันไปไม่นาน พิลลีเดินตามโคตินมาที่ห้องของปอแก้ว ปอแก้วอยากคุยกับเราตามลำพัง แล้วพี่โคตินไว้ใจผมเหรอครับ ไม่กลัวผมบีบคอปอแก้วตายคาเตียงเหรอ ไม่เอาน่ะพิลลี ถ้าจะแค้นเรื่องที่พี่เคยทำกับพิลลีไว้ พี่ขอโทษ ถ้าจะโกรธก็โกรธพี่ เรื่องของเรานะมันจบไปแล้วครับ แล้วผมก็ลืมไปแล้วด้วย ตอนนี้ผมไม่ได้รักพี่แล้ว เข้าใจไหมครับ พี่โคติน ถึงแม้ปากจะบอกว่าไม่ได้รักโคติน แต่ยอมรับว่ายังรู้สึกดีกับเขาอยู่ เดินเข้ามาในห้อง ตอนนั้นเขาเกือบจะร้องไห้เพราะโคตินอยู่แล้ว แต่พอเห็นหน้าของปอแก้ว ที่ยิ้มเหยียดๆมาให้กับเขา มีอะไร แกต้องการคุยกับฉันเรื่องอะไร เฮ้ย นึกว่าจะไม่กล้ามาซะแล้วอ่ะ เป็นยังไงล่ะ ตอนนี้ว่าที่คู่หมั้นของนาย คงเกลียดนายแล้วสินะ จะเกลียดหรือไม่เกลียด มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับแก เข้าใจไหม พูดจาไม่น่ารักเลย อย่างนี้คุณวาโยจะชอบเหรอ หัดทำตัวให้อ่อนหวานสิ ทำไมฉันต้องเสแสร้ง นี่คือตัวฉัน ปอแก้ว ก็เสแสร้ง ก็ต้องเสแสร้งตลอดไป แล้วก็ทำมันให้ดีล่ะ อย่าพลาด เอ หรือว่าพลาดไปแล้วอ่ะ แกรู้อะไรฮะพี่ลี ก็ไม่รู้นะสิ ถ้ารู้เนี่ยคงเป่าประกาศบอกคนอื่นไปแล้ว ก็ดี ที่แกไม่รู้ความลับของฉัน แต่ฉันรู้ความลับของแก ฉันจะบอกวายโยว่าแกมีอะไรกับพี่โคตินแล้ว ดูสิว่าน้ำหน้าอย่างวายโยจะเอาแกอยู่ไหม ปอแก้ว นี่แก ฮะ เสียใจละสิ อย่าบอกนะว่าแกไม่รู้สึกอะไรกับวายโยเลย ฉันไม่เชื่อเด็ดขาด แกนี่มันเจ็บหนักขนาดนี้แล้วอะยังไม่เจียมสังขาร แกคิดว่าวายโยเนี่ยจะเชื่อแกหรือไง เชื่อสิพิลี คนอย่างฉันเนี่ย พูดอะไรเขาก็เชื่อหมดแหละ เพราะฉันเป็นคนดีไง คนดีเหรอ เพราะคนเขาไม่เห็นว่าแกดีแตกต่างหากล่ะ ก็เรื่องของนายแล้วกันพิลี แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะ เพราะฉันยังไม่ได้บอกเรื่องที่ นายมีอะไรกับพี่โคติน ฉันยังไม่อยากให้เขาอะรู้ตอนนี้ แต่จะรู้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน ทำใจไว้เลยนะ ฉันอุตส่าห์บอกล่วงหน้าแล้ว ขอบใจนะ ที่ช่วยกำจัดนายวายโยออกไปชีวิตฉัน เพราะฉันเองก็อยากให้หมอนั่นไปไกลๆสักที พิลลีพูดจบก็เดินออกจากห้อง เปิดประตูมาก็เห็นโคติน พิลลี แหม ยืนเฝ้าขนาดนี้ว่าผมจะทำร้ายแฟนพี่เหรอครับ ไม่ใช่หรอกพิลลี อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ แต่พี่คิดก็ไม่ผิดหรอกครับ ผมอยากจะฆ่ามันด้วยซ้ำไป แต่ผมเนี่ยกลัวว่ามือของผมจะเปื้อนเลือดนะครับ ผมให้คนอื่นทำดีกว่า พิลลีไม่เอาน่าเดี๋ยวพี่เดินไปส่ง ไม่ต้องหรอกครับ ไม่ต้องเดินไปส่งผม พี่ไปดูแลคนของพี่ อย่าให้มายุ่งกับผมอีก ไม่งั้น ผมไม่เอามันไว้แน่ นี่ผมจะเตือนเป็นครั้งสุดท้าย และก็จะไม่เตือนอีก ต่อให้ผมจะเจออะไร ผมก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ได้ยินไหมครับ ว่าที่ผมจะทำมัน มันไม่เกี่ยวกับพี่แล้ว เป็นความแค้นของผมกับมันล้วนๆ พี่ลีพูดแล้วก็เดินฉับๆ ชนเข้ากับวายโยพอดี เป็นอะไรหรือเปล่า ปล่อยฉัน ฉันมารับกลับบ้าน นายมายุ่งกับฉันทำไม ไม่ต้องมายุ่ง โธ่ ฉันขอโทษ ขอโทษเหรอ เรื่องไหนก่อนล่ะ ก็ทุกๆเรื่อง ถ้างั้น นายคงขอโทษฉัน เป็นเดือนละมั้ง พิลลี ฉันมารับกลับบ้าน ไม่ ฉันจะไปหาปาลิน ปาลินไปแล้ว ไปกับซาวินเมื่อครู่ และฉันก็อาสาที่จะพาพิลลีไปเหมือนกัน นายอย่าเลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ไหม นายอ่ะ มันอะไร ฉันรู้ว่าฉันควรเชื่อพิลลี แต่ว่าเรื่องนั้น นายเชื่อหลักฐานใช่ไหมล่ะ วายโย ฉันเข้าใจนะว่าคนอย่างนายเชื่อแต่หลักฐานเท่านั้นแหละ แต่ฉันเนี่ยไม่อยากวุ่นวายกับนายแล้ว ไม่นะ ฉันขอโทษ ให้ฉันไปส่งเถอะนะ เขาเปลี่ยนจากประคองเมื่อครู่มาจับมือของพิลีเอาไว้ ปล่อย ไม่ปล่อย ให้ฉันไปส่งเถอะนะ นะ ฉันเป็นคนพาพิลีมาที่นี่ ขอโทษ เรื่องนี้พวกเรารู้แล้วว่าพิลีไม่รู้เรื่อง น่าจะเป็นคนของพิลีเท่านั้น แล้วยังไง ก็ฉันเชื่อแล้วสิว่าพิลีไม่ได้ทำอะไร แต่ทำไมถึงได้ยอมรับว่ารู้ว่าเห็นทุกอย่างล่ะ ก็ฉันรู้เพราะลูกน้องโทรมารายงานฉัน แล้ว ฉันก็ฝากบอกแม่นายด้วยนะว่าฉันขอโทษ เพราะชุดนั้นน่ะ ฉันคงใส่ให้เธอเห็นไม่ได้แล้วอะเพราะป่านนี้มันคงถูกทำลาย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนด้วย ไม่เป็นไร ฉันมีชุด และฉันจะซื้อให้ใหม่อีกหลายร้อยชุดเลยก็ได้ ฉันไม่เอาแล้ว ไม่เอา อย่างอนไปเลยน่าวายโยเดินตามพิลลี ยังไงเขาก็ต้องต้อนพิลลีขึ้นรถของเขาให้ได้ พิลลีอ่อนใจกับวายโยจริงๆ หมอนี่ไม่เคยเชื่อเขาสักครั้ง มันน่าไหม บางทีเขาก็รู้สึกน้อยใจ บางทีหมอนี่ก็ทำให้เขารู้สึกมีความสุขจนลืมตัวตนของตัวเองไปเหมือนกัน และในตอนนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้น ทานอาหารซะหน่อยสิ นี่นายพาฉันมาทานอาหารอย่างนี้ ท่านผู้นำ ฉันบอกเขาแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกนะคืนนี้ท่านผู้นำอนุญาต ให้พิลีกลับไปที่บ้านหนึ่งคืน อะไรนะ ฉันรู้ว่าพิลีอยากอยู่กับคุณจักรวาลใช่ไหมล่ะ ขอบใจ เอ้ย แค่นี้ก็ดีใจแล้ว กินเยอะๆนะ อาหารพวกเนี้ยพิลลีชอบไม่ใช่หรอ ไม่ต้องทำมาเป็นรู้ดีเลย หรือว่าไม่ใช่ มันก็ใช่ รู้ได้ยังไง ไม่มีเรื่องไหน ที่ฉันไม่รู้เรื่องของพิลีหรอก หรอ จริงอะเรื่องเมื่อกี้นายยังไม่รู้เลย ยังใส่ร้ายฉันอยู่เลย ไม่เอาน่า อย่าเอามาพูดอีกสิ ต่อไปเนี่ย ฉันจะเชื่อพิลี เชื่อเหรอ โอ้ ฉันเองดักต่างหากที่จะเหลือเชื่อว่านายจะเชื่อฉัน ไม่เคยมีคนไหนเลยที่นายเชื่อฉันเนี่ย อย่าพูดดีกว่า แค่นายอยู่ห่างๆฉันไว้ก็พอ ทำอย่างนั้นได้ยังไง เราจะมั่นกันแล้ว แล้วฉันจะไม่เปลี่ยนใจ แต่ฉันคิดว่างานมั่นคงไม่เกิดขึ้นแน่ เชื่อฉันสิ พิลลี วายโยรู้สึกเสียใจ ที่เขาทำไปเพราะอยากปกป้องพิลลี ไม่อยากให้พิลลีทำผิด หรือทำลายคนอื่น โดยเฉพาะคนดีๆอย่างปอแก้ว